Standing by with a full payload of JDAMs, requesting clearance. Lightning three one, you are cleared to engage. Bring in the hard deck, DOT. Five seconds. Weapons away. Verify initial strikes on the Predator feed, sir. Appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack. Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck. Get up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did. In position. STV Team 4, this is Metal Zero 01. Radio check in the blind over. Roger Zero 01, we have you 5x5. Five five. Phase lot echo secure. We have execute authority. We're one minute out. <laughs> Copy that. Just don't start the party without us. Almost through. Primary entry point is open. Stay tight. Easy to get separated down here. ุณนิจิวาวันจวศุรฮาเโซเดวาเกมอ a of a l l o r n w a a อเลชิมนะอ่านวัตานิานนเสมางงงงดงงเอากูก็งงด้วยอ่าสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผมจินหานะฮะก็วันนี้เราผมจะมาเล่น Call o Duty Modern Warfare 3นะฮะ ไม่ต้องงงอาเ,เกียนอะไรเมื่อต้องงงไม่ต้องงงมุ่งแกว่งมางงใส่ครูเอ้ยเจ้ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมคอคอออฟดิวตี้โมเดอร์โวลเฟอร์3นะฮะเ <c oughs> อ่อก็แน่นอนคเป็นอย่างที่รู้กันนะฮะว่าตอนนี้มีชีตตอนแล้วนะคือโคตรฐานเดือดน,นะฮะ โค้ดฐานเดือดกนรกนั่นเองโค้ฐานเดือดขี้นรกเียไม่ไม่มีระเบิดใต้น้ำด้วยสัตว์เอ้ย power down here we go power down r e s o กตตู ดับดับเครื่องเพื่อเพื่อหนีเพื่อหน,น,อน,นีการจับกลุ่มของเรดาร์นะซึ่งอยู่ในหัว,วกูเลยมันอยูอ่บนหัวกูมันอยู่บนหัวกูให้กูทำไงล่ะโอเคก่อเสร็เสร็แล้วไงก็กระแสเตารับดีครับผมโอเคมีคนชอบ โอเคจะไปอ่าเราไปที่นี่นะฮะเอาเกมวอเตอร์ฟลายนี่ผมเคยเล่นมาพักหนึ่งละกดสิเออผมเคยเล่นมาประมาณหนึ่งละแล้วก็เคยดูของนักแคสเตอร์หลายๆคนละผมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะการเล่นตอนเนี้ยกูต้องไปไหนไงคือกูไม่รู้ว่ากูต้องไปที่ไหนโอ้ยจะบอกอะไสัตวโอ้ยจุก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 เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นครับขึ้นบน พระบบเนาะพอระบบไม่มีพังก็จะลอยลำทำไมนะฮะไม่ทำไมเนาะที่ตรงนี้โอเคเราประกันได้เลยว่าใบพัดล่วงแล้วบึเฟรมเดทตกนิดหนึ่งนะโอเคไปเลยพวกเราเจอเจอกิโลเมทหัวปืนค่อนข้างดีนะ ดีมึงก่อนเลยกูให้พวกมึงก่อนเลยอุ้ยเจียดีก็ไม่ใช่ดีก็ไม่ใช่กูดีก็ไม่ใช่กูนี่เกียยิ่งเรงระเบิดคาตาเลยนะถามว่าเออไอ้ขอบดำๆเนี่ยจะขอบไปทำไมก็อยากให้ดูเป็นหนังเนี่ยมันจะได้แบบไดอารมเนาะผมก็ชอบดูหนังด้วยเมื่อกี้อะไรระเบิดควันเหรอเฮ้ยวางปีกขวาด้วย เดี๋ยวกูบอกตัวเองดีกว่าอ๋อปืนเก็บเสียงะฮะเอาลืมไปกดสีโอเคเคลียร์โอ้เออเคลียร์แล้วเอาไป,ไปน,นี้ต่ออ๋อเราต้องมีคนไปโอเคได้โอเค,ไ,อเคไปก็ไปเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอเพื่อนเรานะฮะไปดูซิปืนสองมีอะไรโอเคอันนี้ไว้ปืนสองแล้วกันสักเก็ต t w ปืนนี่ด so ูผมชอบนะเป็นปืนดีเป็นปืนดีปืนเดี๋ยวกูจะรู้ว่าแนวมันวิ่งเด้อมันม ja> ีสองทางโอเคสรุปมีทางเยอะเออเออด้านหลังนี้ไม่มีโอเคถึงนี้ก็มันก็ยิงกูตายหาเลยอ้ิจ้าอู้เจ็บอูย คือมึงไม่เข้าใจหรอกเว้ยว่าเล่นแบบยากอ่ะเล่นเล่นแบบโหดเนี่ยมันมันก็โหจริงๆดูความโง่ไอ้เหี้ยวิ่งออกไปข้งนั้งที่ไม่ดูเลยว่ามีตรงนี้ปวดเล่นปวดระแม่ระเบิดระเบิดระเบิดเอามือเอามนะง่ายตายไงล่ะตายมึงไปเจอเจอเจอของดี โอ้ยอเียนใตายแกเออตายไปงวดนี่ควเวอร์ไปนเนี่ยสนใสแม่งตู้มแล้วไงม่งง้เอ้ย กอเพ่งไวมางดีสรับอุย้ยอีกี่ะแม่งเฮ้ยมาหลายรอบแล้วานะเนี่ยรอบหน้าเปลี่ยนเป็นเล่นอ normal ออดีไหมเอาแบบ แค่แบบเบาเบาพอโอ้โหมาไวมากเนะราต้องข้าโคเวอร์นี้ด้วยตรงนู้นอะ ไว้ใจได้เปล่าโอเคไว้ใจได้อุ้ยมากูว้าวโอเคเออไอ้สุก็อู้ไอ้สุก็ผ่านละไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ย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 มึงเอาไงแล้ว <d> ม <Krist ian> ึงจะทำยังไงอ่ะปืนมึงก็โอ้โหแรงเหลือเกินมีก์เพี้ยนแล้ว เดี๋ยแล้วมึงไปดิไอ้เที่ยกูอีกแล้วเหรออู้จุโอ้แมยเอ้ยโอเคก็ได้บ่กดดดไอ้เชี่งตกใจอุ้ยอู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 ้ยบ้านอู้แผลงไปทั้งคณะเลยของแถลมือสัตว์เออไงล่ะ เหมือนเหมือนเหมือนดิหมือนหมือนงงดิอ่างงดิสตัตว์อ่างงงงงงเนี้งงเนี้อะไรวะงงงัง้โซตัวนี้น่าจะอยูยนะ่ในหมวดสองโอ้ค่อนข้างแรงโอเคชอบเป็นลูกซองมัลติลูกซองนะฮะเปืนขี้อะมัลติลูกซองปืนขี้อะไรวะไอขี้นี่แ่แมงไปไหนมาไหนก็ไม่บอกกูเลย ยิงดิเหี้ยไ่งยืนนำคุ้ยเลยล่ะยืนแล้วไม่ยิงไอ้หอยเอ้ยอ้มแม่งสมที่เป็นฮาร์ดจริงนะบอดแม่งไม่ทำบอดแม่งไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ยน้ำมึงเนี่ยก็พางตัวได้ กูเปิดกูแปดโลงให้ก่อนเลยฮะเป็นไงอุ้ยอยิงมันดิเออยิงมันดิแ่แอบทำไมลูกยิงมันดิกลมันเจอจมาราไงยิงไอ่ยังไม่ยิงไม่ยิงเลย ีนหน้าทุดโผล่สัตว์ไม่เยนเฮ้ยเ,ยเยยยดีนะ๋ยวไอสัตว์อุ้ยอีน้กุ้ไม่หันไปมอง้วมีพีก็สุดแหละพีก็สวยธรรมดาอะไรึ้น,นข้างบนนี่เหรอข้าบนเราแบงแล้ว ตรงกลางเลยครับโอเคไปไปไปไอ้เขียเป็นนี่เนี่ยไอ้ประตูมันเปิดได้เออเปิดดิกูอีก้ะเหยียบโอ้ระเบิดโอ้โหโอ้โหสองต่อต่อระเบิดใช่ไโอ้ยเยียมึงกดเรื่อยๆกูด้วยไอ้เขียนี่ก่อนเลยตามด้วยเอ้ยไอ้ขุ้มยิงมึงแล้วกูยิงมึงแล้ว กูยิงมึงแล้วกูบอกอยู่ว่ากูยิงมึงแล้วอีแม่เย็ดว่าไงเอาเลยกูติดดิดแค่ใช่ไหมได้กูติดระเบิดก็ได้ตูตูเมื่อไงต่อปุ๊บแรงดีๆ ไอเทียนี่ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยไอเทียนี่อ่ะไอเทียนี่แล้วก็ตามด้วยไอเทียนี่ฮะอ่อพอไอเทียนี่เสร็จเดี๋ยวก่อนจะใจเย็นแล้วก็ตามด้วยไอเทียนูนไอเทียนูนเสร็จปุ๊บโก็เริ่มเร็วแล้วก็ตามตัวไอเทียนั่นเนี่ยแหละเออโอเคเรียบร้อยคอมพลีท e เอ๊ะโจกระดิดเดียวเจ้าเมาเมามึงไวมากเลยเฮ้ยกระป่นขอทราบโดยกระป่นมีああ่เป็นฮาเลยครับ ปืนโคตรเทพไปลเลยรบเย็ดเคส18สีครับ18สีนครับเกกีสแตกครับอ <T ango S 1> ๋เดี๋ยวไปกินสวิทช์กันที่ร้าน05โอเคถ้าเดี๋ยวอีกสาวิวาทีผมจะไปกินกัเฮ้ยรีบๆช่วยกันดิอ๋อได้ครับเร,เราต้องช่วยอีคอนโซลนึนะอืบอ๋อเราใช้กุญแจสองกุญแจ t h r e ชดเออกดแม่งเลยเย <Roger, S 1> <Okay. S 2> ี่ยมโอเคอ่าวเชื่อไปไม่บอกกูเลยเอาแล้วนะสารบอกโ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 กนะถ้าถ้าเป็นญี่ปุ่นโกราโกลาโกลาโกลา,โ,กลาโดดน้ำแม่งเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ๋ออ๋อลอยกล้วไปเว้ยไปเลย,เลยโอ้โหอ่ะกูขับวะเนี่ยย <c oughs> ิงให้ดีๆเลยสัตว์เราเราเนี่นนยดีิฟ อมังอีมั้งอี้ยอุ้ยอุ้ยอ้หอ้คีปิดเลยอู้เด้อว้าวเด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 ใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นไอ้นกใจเย็นเฮ้ยมีสายมาลงใจเย็นใจเย็นไอ้ย่าเด้ออ้ว เป็นช <OR egg wiggle noise> ีวิตกูไม่เคยขี่เรื่องมานทำไรโอ้โหลับมาเลยอ่าสัตว์ปิดจากกล้องมงไงยังไงอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเอาเว้ยเราเป็นตัวสปีดเซลสองคาปาอยู่แล้ว โอ <boundaries. S 1> ้ยไอเชไอที่ีบเบียดบูบีดเออโอเครอด้วยเอ้อ้ยครับคที่ผมเคยเล่นผมเคยเล่นระดับงระดับง่ามีแค่สตัวนั่นแหละออ้ยโอ้ยโอ้ยตรีมโอ้ยบนเรือได้มีสอตัวีตัวอู้ย ทำไงอะโอ๊ยอิ่งเชอะวิ่งวิ่ที่แคบอุ้ยอุ้ยเอ็กตีมที่แคบโอ้ยกระโดดเฮ้ยเอาเรือขึ้นเอาเรือขึ้นเอาเรือขึ้นอุ้ยเฮ้ยว้าวไงล่าอยล่มาเออเห็นกูขึ้นมาก่อนสูงไม่ได้เด็กโดหรือโดดลงน้ำโชว์เลยสักหรหมอรำโชว์เลยเด็ก Missile zero one. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your AO. All primary threats neutralized. Good work, team. That's one for the books. Easy day, Overlord. Sandman out.